เหรอ นี่เราต้องเลือกอาธรรมดิวะ ไอ้จ้า ใน โยกังอ่ะ เล่นนูดิเล่นนูไอ้จ้า สร้างก่อน ลองเล่นสักทีดิ ไอ้จ้า อ๋อ ชื่อนี้ไม่สามารถใช้ได้อะไรวะ สร้างก่อนสร้าง ชื่อนี้มีอยู่แล้วควยอะไรวะเนี่ย สร้างสร้าง เยส อาร์ AAK นะครับเป็นนักธนูนะจ๊ะ ลองเล่นนี้มันหนุกปะเกมนี้เห็นเขานิยมกันจังเลย เล่นเราแมปใหม่นะ The Lost Memory เอาไว้ได้สักคีย์ด้วย นี่ มาลองสิ
안녕 하신가요?
อันเจ้าเนี่ยนี่โย
무슨 볼일이라도? 무슨 볼일이 라도?
มันเกมอะไรทำ quest ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
왜 할 말이라도 있어? 무슨 볼일이라도?
อัพเลเวล เสร็จแล้วก็มาติดตั้งนะ นี่ ไป
무슨 볼일이라도?
มีใครเล่นเกมโยกังบ้างไหมเนี่ย
기본이 가장 중요하다.
อยากรู้ว่ามันสนุกไหมก็เลยลองมาเล่นดูนะทุกคน ฮัลโหลโหลโหลมีใครเล่นเกมโยกังบ้างไหมเนี่ย ฮัลโหลโหลโหล ผมมาลองดูนะทุกคนไม่รู้มันจะสนุกเปล่า แค่อยากลองนะ เพราะว่าช่วงนี้ The Lost Memory มันไม่ได้มีแพทอะไรใหม่ๆอ่ะทุกคน
몸을 숨 기는 법을 잊지 말게나.
ว้า นี่แจกของอะไรวะเนี่ย ได้ได้เจมด้วย ได้กล่อง อะไรอ่ะ อ่ะ โห
제게 무슨 볼일이라도 있으신가요?
เล่นอะไรนะสมูสามก๊กรีบอร์นเหรอ เคยเล่นแรกๆเมื่อสิบปีก่อนเพื่อนติดมากบอดทั้งวันทั้งคืน อ๋อ สามก๊กรี มันเกมเก่าแล้วนี่ใช่ไหมไอ้สามก๊กอะคุณหมี เนี่ยเห็นไหมมันเป็นเวอร์ชั่นอะไรนะ เขาเรียกว่ามันเป็นเวอร์ชั่นอะไรนะ ผมก็เลยไม่รู้มันสนุกเปล่านะ ก็เลยลองมาเล่นดูอะทุกคน อันนี้คือไม่รู้จริงๆ เฮ้ย เขาบอกว่าเปิดกล่องเนี่ย มันต้องได้ของดีๆใช่ป่ะ นี่นี่กล่องแฟชั่นเว้ย ผมสุ่มสูงสุดเลยเนี่ย ว้าย ไม่ได้คุยอะไรเลย เปิดไม่กี่เดือนเหรอ อะไรอ่ะ สามก๊กรีบอร์นเหรอ อ๋อ แล้วคือยังไงวะเนี่ย แล้วผมไม่ได้ของดีๆเลยเนี่ยนะ ไม่ได้ของดีเลยอะ ทำไมมันของมันยากจัง ได้แต่ของอะไรก็ไม่รู้ดูดิ
날씨가 좋군요. 나에게 할 말이라도 있어?
เราจะเล่นเกมอะไรอ่ะ คือช่วงนี้ไอ้ The Lost Memory มันก็แบบไปไหนไม่ได้ไง อ๋อ เคยเล่นอยู่ไอ้สามก๊กไอ้นี่ที่บอกอ่ะ เหมือนเติมหนักเหมือนกันนี่ใช่ไหม อืม มัน quest เยอะจัง สอนอะไรนักหนาเนี่ย อ้อยไม่หนุกเลยอ่ะ
나에게 무슨 볼일이라도?
เอ๊ะผมก็เล่นแล้วมันก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่วะทุกคน หรือว่ามันยังไม่ค่อยสนุก ต้องรีหาของอ่ะดีครับคุณตูน
날씨 가 좋 군 요.
มันรีหาของตรงไหนอ่ะ อ๋อหมายถึงไอ้เปิดชุดอันเมื่อกี้เหรอ ไม่ยังไม่เล่นไม่เป็นเลยเนอะเอาจริงๆผมยังเล่นไม่เป็นเลยอ่ะ เออ เหมือนยังเล่นไม่ค่อยเป็นเลย เอาจริงๆเนี่ย เหมือนก็แค่ลองเข้ามาเล่นดูอะไรเงี้ยครับ ยังไม่รู้ระบบอะไรมันเลยเนี่ย แล้วจะ มาเล่นที่หลังเขามันจะสู้คนอื่นได้ปะเนี่ย หรือว่าสู้ไม่ได้ อะไรกันครับเนี่ย ไหนดูดิ นี่มันมี ร้านซื้อของด้วยนะทุกคน โอ้ ของแพงอยู่นะ ไม่ได้ถูกๆกันเนี่ย
날씨가 좋군요.
ลองเล่นดูแล้วกัน
제게 무슨 볼일이라도 있으신가요?
แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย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  ผมจะทำอะไรวะ แป๊บหนึ่งนะ ผมลืม สุ่มมาทั้งวันไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่หนุกอ่ะ